เพื่อนๆรู้ไหม Nintendo Switch เนี่ยสามารถหาเกมที่ราคาถูกๆได้นะครับผม โดยการบินลัดฟ้าไปซื้อเกมที่ต่างประเทศนะ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดเฮ้ยมันถูกยังไงอะต้องบินไปซื้อที่ต่างประเทศนะ ไม่ใช่อย่างที่เพื่อนๆคิดนะครับผม โดยการที่เราล็อกอินเข้า store ที่มีเกมนั้น โดยเทียบราคาว่าประเทศไหนถูกที่สุดเราก็ไปซื้อแบบดิจิตอลมานะครับผม ซึ่งใครที่รู้แล้วอาจจะเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้นะ ส่วนใครไม่รู้ครับผมตามมาดูครับ อันดับแรกเลยนะครับผมก็เข้าที่ Google นะ Google เนี่ยเราก็พิมพ์คำว่า eshop นะครับผม eshop price ปุ๊บ ก็จะมี 2 เว็บแรกนะครับผมที่ผมใช้ดูบ่อยๆนะ เป็น eshopprice.com กับ pricenamecreator.com นะ ผมชอบใช้อันล่างนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะซื้อเกม Story of Season นะ เพราะว่าเพิ่งดูเมื่อเช้าเหลือลดอีกแค่วันเดียว ก็พิมพ์เกมที่เพื่อนๆ อยากจะซื้อนะครับผม STORY ปึ๊บ นี่นะ เกมปลูกผักในตำนาน ครับ แล้วก็เช็คดูนะครับผมว่าประเทศไหนถูกที่สุดนะ นี่กำลังลดราคาเลย ถูกมากด้วย ถูกที่สุดเนี่ยก็จะเป็นประเทศนอร์เวย์นะครับผม เราก็จำไว้นะว่าเท่าไหร่นะครับ ขั้นตอนที่ 2 นะครับผม ก็เข้าที่ Nintendo Account นะครับ ใครยังไม่มีไปสมัครก่อนนะ หลังจากเราล็อกอินเข้า Nintendo Account แล้วนะครับผม เราก็ทำการย้ายประเทศนะ โดยการคลิกบวกที่ User Information นี้นะครับ แล้วก็ Edit Information นะ ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าผมอยู่ที่ประเทศเปรูนะครับ เราก็จะย้ายไปประเทศนอร์เวย์ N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  อยู่ไหนว่า นี่ นอร์เวย์ครับผม แล้วก็กด Save Change Agree ให้เรียบร้อยนะครับ กดเข้ามาดูอีกที โอเค แค่นี้เราก็จะย้ายไปอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์แล้วนะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับผมเราก็มาเปิดเครื่องสวิตช์ของเรานะ เราก็เข้าไปที่ eShop ครับผม เขาจะบังคับให้ล็อกอินใหม่นะครับ เพราะว่าเราย้ายประเทศนะ ก็เดี๋ยวใส่รหัสไปนะครับ ยัดสักครู่ มาแล้วนะ มาแล้ว เป็น store ของทางนอร์เวย์แล้วนะครับผม เราก็ search เกมเลย เมื่อกี้ที่เราอยากได้นะ Story of Season ครับ แล้วก็ search นี่มาแล้วด้วย ภาค Friend of Mineral นะครับ กดเข้าไปนะ ลืมบอกนะ ของผมเนี่ยจะใช้การซื้อผ่านบัตรเครดิตเสมือนของ True Money นะครับ ส่วนใครที่จะใช้เป็นบัตรเครดิตปกติก็ใช้ได้เลยนะ ไม่มีปัญหานะครับ นี่นะ กดที่ credit card ครับ ที่เราล็อกอินไว้ แล้วก็ซื้อที่ราคานี้เลย ก็ดูให้ดีนะ Agree เรียบร้อย View Download โค้ดครับ ออกไปดู นี่นะ แค่นี้เนี่ยก็จะได้เกมที่ราคาถูกที่สุดแล้วนะ ขอบอกว่า ราคาเกมใน eShop เนี่ย ลดกันบ่อยมากๆนะ แล้วก็ผมขอแนะนำ กลุ่มไว้หน่อยละกันนะครับผม กลุ่มนี้เนี่ยตั้งแต่ผมเข้านะ ซื้อกระจายจริงๆนะครับผม ถ้าเกิด อยาก ร่วมชะตากับผม ก็เดี๋ยวจะขึ้นกลุ่มไว้ให้นะ เป็นกลุ่ม Facebook นะครับผม ชื่อกลุ่มตามนี้เลยนะ เข้าแล้วเตรียมตัวเสียเงินได้เลยฮะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอของทางช่องผมนะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เล่นเกมให้สนุกครับ บ๊ายบาย